สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับกระผมสมบัติทีมงานขายที่ดินโดยภาคิน รัตนะ วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปชมที่ดินถมแล้วใกล้ตลาดท่าช้าง สร้างบ้านขายได้ เนื้อที่รวม1 ไร่ 54 ตารางวา อยู่ในเขตเทศบาลตำบลท่าช้างอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมานะครับ ท่านผู้ชมครับ ที่ดินแปลงนี้เอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดครุฑแดง เนื้อที่รวม1 ไร่ 54 ตารางวา แบ่งโฉนดออกเป็น4แปลงดังนี้ แปลงละ173 ตารางวาจำนวน1แปลงอยู่ด้านหน้า แปลงละ100 ตารางวาจำนวน2แปลงอยู่ถัดจากแปลงแรก และแปลงละ81 ตารางวาจำนวน1แปลงเพื่อทำเป็นถนนผ่านหน้าแปลงที่ดินแต่ละแปลงครับ ที่ดินของเราจะอยู่ในเขตเทศบาลตำบลท่าช้างอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมา มีไฟฟ้าและประปาส่วนภูมิภาคพร้อมครับ ที่ดินถมดินไว้เรียบร้อยแล้วสูงระดับเดียวกับถนนคอนกรีต บริเวณนี้จะอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล168 เมตรน้ำไม่ท่วมครับ จะอยู่ห่างจากสำนักงานเทศบาลเพียงแค่200 เมตรเท่านั้นเอง ห่างจากตลาดสดเทศบาลท่าช้างเซเว่นอีเลฟเว่น CJ ซุปเปอร์มาร์เก็ตปั๊มน้ำมันปตท.และที่ว่าการอำเภอเฉลิมพระเกียรติประมาณ500 เมตร อยู่ห่างจากโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรตินครราชสีมา3 กิโลเมตร ห่างจากโรงเรียนมัธยมประจำอำเภอ4 กิโลเมตร ที่ดินของเราจะอยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชมาประมาณ19 กิโลเมตร ใช้เวลาในการเดินทางเข้าตัวเมืองไม่เกิน20 นาทีครับ ท่านผู้ชมครับ ที่ดินแปลงนี้จะเหมาะสำหรับมาสร้างบ้านอยู่อาศัย หรือมาสร้างบ้านขาย สร้างหอพัก ทำบ้านเช่าได้ เนื่องจาก แปลงนี้เจ้าของที่ดินได้แบ่งแยกโฉนดไว้เรียบร้อยแล้ว กรณีต้องการสร้างบ้านพักอาศัยส่วนตัว สามารถยุบรวมโฉนดให้เป็นแปลงเดียวกันได้นะครับ เจ้าของที่ดินต้องการขายยกแปลงในราคา 1,500,000 บาท และค่าใช้จ่ายทั้งหมดในวันที่โอนคนละครึ่งครับ ท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามขอรายละเอียดเพิ่มเติม ขอพิกัดนัดดูแปลงที่ดินได้ที่เบอร์โทรและไลน์เบอร์เดียวกัน 0814133164 เพื่อเกิดความชัดเจนในแปลงที่ดินยิ่งขึ้น คุณภาคินพร้อมแล้วจะพาไปชมพื้นที่จริงในพื้นราบภาคพื้นดินอีกครั้งหนึ่ง เชิญครับ
เดี๋ยวผมจะพาไปชมแปลงที่ดินกันนะครับ ถนนเส้นนี้จะเป็นทางหลวงชนบทนะครับ ด้านหน้าที่มองเห็นหลังคาสีแดงๆจะเป็นตัวเทศบาลนะครับตำบลท่าช้างนะครับอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมา จะมีเซเว่นนะครับมี CJ Supermarket นะครับมีตลาดสดของเทศบาลนะครับ ด้านหน้าถัดไปก็จะเป็นที่ว่าการอำเภอนะครับ อยู่ติดกับถนนสี่เลนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข226ถนนเพชรมาตุคานะครับ ข้ามทางรถไฟไปก็จะถึงตัวเทศบาลนะครับแปลงของเรานะครับ จะเลี้ยวซ้ายนะครับ บริเวณนี้นะครับ มีบ้านเรือนของชาวบ้านนะครับ อยู่บริเวณทางเข้านะครับ เป็นที่ดินในหมู่บ้านนะครับถมดินไว้เรียบร้อยแล้ว เนื้อที่รวมทั้งหมด1ไร่กับอีก54ตารางวา อยู่ในเขตพื้นที่บ้านช่องโคนะครับ ตำบลท่าช้างอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมา เป็นเขตเทศบาลท่าช้างนะครับ อยู่ในเขตเทศบาลด้วยนะครับ มีไฟฟ้ามีประปา มีเพื่อนบ้านพร้อมนะครับ บริเวณนี้ แปลงที่จะพามาชมนะครับ อยู่บริเวณด้านหน้าเรานะครับ ตรงเสาไฟฟ้าเลยนะครับ แปลงนี้เจ้าของที่ดินได้ แบ่งโฉนดออกเป็น3แปลงนะครับ แปลงละ100ตารางวา จำนวน2แปลงนะครับ173ตารางวาอีก1แปลง แล้วก็จะมีส่วนที่กันเป็นถนนไว้นะครับ ปัจจุบันยังไม่แบ่งเป็นถนนสาธารณะนะครับ กันเป็นถนนไว้บริเวณเสาไฟฟ้านะครับ ด้านหน้าเรานะครับ เนื้อที่รวมทั้งหมด1ไร่54ตารางวานะครับเดี๋ยวเรา ไปชมกันนะครับ แปลงนี้เลย ตอนนี้ผมมายืนอยู่บริเวณ ภายในแปลงที่ดินนะครับ ทางเข้านะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับ เข้ามาอีกประมาณ120 เมตรนะครับ จะมาถึง จุดเริ่มต้นแนวเขตที่ดินนะครับ บริเวณเสาไฟฟ้านะครับ แปลงนี้จะมีหน้ากว้างอยู่ที่ 27 เมตรนะครับถมดินไว้สูงระดับเดียวกับถนนคอนกรีตด้านหน้า ยาวติดถนนคอนกรีต 27 เมตรนะครับ ยาวตามแนวเขตนะครับ ตรงเข้าไปยังด้านท้ายนะครับ อีก 82 เมตรนะครับ ถมดินไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จัดไว้ 3 แปลงนะครับ แปลงแรก ที่ผมยืนอยู่บริเวณนี้จะมีเนื้อที่ 173 ตารางวา ถัดไปจะเป็นแปลงละ100 ตารางวาอีก 2 แปลงนะครับ ไปจนถึงถนนด้านท้ายเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะ ทำเป็นบ้านเช่านะครับ เป็นแปลงข้างเคียงกับแปลงที่ดินของเรานะครับ แล้วก็จะมีบ้านสวยๆอยู่หนึ่งหลังนะครับ ตลาดท่าช้างนะครับ หลังคาสีแดงๆคือเทศบาลนะครับ เทศบาลตำบลท่าช้าง อยู่ห่างจากนี้ไปประมาณ 200 เมตรนะครับ จะมี CJ Supermarket นะครับ มีเซเว่น มีปั๊มน้ำมัน มีตลาดสดนะครับ แล้วก็จะเป็นที่ว่าการอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับ อยู่ติดกับถนนสี่เลน ห่างจากนี้ไปประมาณ 500 เมตรแค่นั้นเองนะครับ แปลงนี้จะอยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชนะครับ มาประมาณ 19 กิโลเมตรนะครับ สามารถที่จะมาสร้างบ้านขายได้นะครับ พื้นที่บริเวณด้านข้างบริเวณนี้นะครับ จะแบ่งไว้เป็นถนนนะครับ เนื้อที่ 81 ตารางวานะครับ ปัจจุบันยังไม่ยกเป็นสาธารณะนะครับ ท่านใดที่ต้องการซื้อยกแปลงทั้งหมดนะครับ จะได้เนื้อที่ทั้งหมด1ไร่54 ตารางวานะครับ โฉนดมีทั้งหมด 4 ใบนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ สามารถมา สร้างบ้านขายได้นะครับโฉนดแบ่งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับจำนวน3แปลงนะครับ แล้วก็จะมีถนนสาธารณะอีก1แปลงนะครับ ถ้ากรณีต้องการมาสร้างบ้านขายนะครับ จะมีในส่วนของถนนอีก81 ตารางวานะครับ นี่นะครับ ด้านนี้ก็จะไปยังตัวหมู่บ้านนะครับ เข้าออกได้หลายช่องทางนะครับ ถนนคอนกรีตด้านหน้าก็จะเป็น มีความกว้างอยู่ที่ประมาณ 4 เมตรนะครับ ท่านใดสนใจที่ดินแปลงนี้สามารถทักไลน์เข้ามาขอพิกัดนะครับ เดินทางมาดูได้นะครับ ถมดินไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ มาสร้างบ้านขายได้เลย คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ